สวัสดีครับ เกษตรcovidครับ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ กับช่องเกษตรcovid ซึ่งเป็นช่องที่ทำเกษตรด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็มาเผยแพร่นะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆนะครับผม ผมเลย พูดประจำว่า <coughs> สำหรับเกษตรที่ผมทำนะครับ ในช่องเกษตรcovidเนี่ย ถ้ามันเป็นประโยชน์นะครับ มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มันเป็นประโยชน์กับคุณ มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม <coughs> ให้กับช่องเกษตรcovidด้วยนะครับผม ครับ เปิดตัวเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ อย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ว่าเรื่องเมล่อนเนี่ยมันไม่จบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ การปลูกเมล่อนเนี่ย <coughs> พอมาถึงระยะหนึ่งเนี่ยที่ผมบอกไว้ว่า เรารู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าเราจะปลูกวันนี้นะครับ เราจะไปผสมเกสรวันนี้ เราจะทำอะไรนู่นนั่น จนถึงวันที่เราวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเก็บผลผลิตมัน ซึ่ง <coughs> ก่อนที่จะเก็บผลผลิตเนี่ย ผลผลิตที่ดีเนี่ยเพื่อนๆ ก็คือผลผลิตที่ อาจจะเป็นลูกใหญ่นะครับ <coughs> สีสวยนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดของผลผลิตแล้วคุณภาพของเมล่อนเนี่ย มันคือเรื่องของความหวานนะเพื่อนๆ ความหวานเนี่ยสำคัญมากนะครับ แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้เมล่อนของเราเนี่ยหวานถูกใจ สำหรับลูกค้าที่มากินนะครับสำหรับสวนเมล่อนของผมเนี่ยถ้าใครได้เคยซื้อไปทานแล้วก็รับประทานบ่อยๆของผมเนี่ยว่า มันมีความหวานที่ไม่เหมือนใคร อ่าไม่ได้อวดนะครับ แต่ ก็มีเทคนิค มีเทคนิคที่ อาจจะต่างออกไปจากเพื่อนๆ หรืออาจจะต่างออกไปจาก สวนอื่นๆนะครับผม ซึ่งวันนี้ <coughs> ผมจะมาบอกเทคนิคนั้น แต่ ผมคงบอกละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ด้วยความที่ว่า เราปลูกเมลอน ต่างสายพันธุ์ ต่างพื้นที่ อุณหภูมิต่างนะครับ แล้วก็วิธีการเริ่มต้นมันต่างนะครับ แล้ว การวินิจฉัย การวินิจฉัย เรื่องของเมลอนในสวนของท่านเนี่ย มันอาจจะต่างกับที่ผมวินิจฉัย เราดูอะไรดูต้น ดูใบ ดูราก ดูดิน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำของผมหรือเทคนิคของผมอาจจะใช้กับที่อื่นๆไม่ได้ นะครับ และ โดยเฉพาะสำคัญที่สุดคือ ที่ผมปลูกเนี่ย ผมปลูกลงดินนะครับ ผมเป็นสายดิน ผมเป็นเกษตรกรสายดิน เพราะฉะนั้นเนี่ย การปลูกเมลอนเนี่ยมันจะมีทั้งปลูกลงดิน ปลูกลงไฮโดรโปนิก ลงสารละลายอยู่ในน้ำ หรือเป็นปลูกลง substrate ที่เป็นขุยมะพร้าว เป็นแกลบ เป็นทราย แล้วก็ให้ปุ๋ยไฮโดรไฮโดรโปนิก ซึ่งตรงนั้นเนี่ย เขามีปุ๋ยที่ให้ทางรากอยู่แล้ว ปุ๋ยหวานหรือ อะไรก็ตามที่มันทำให้ต้นเมล่อนเนี่ยสามารถสะสมความหวานอยู่ในลำต้นอยู่ในลูกได้เนี่ย มันก็จะให้ความหวานตามปุ๋ยที่เขาให้ไป หรือ บางที่เขาไม่ได้ให้เขาก็ใช้พ่นทางใบ อะไรอย่างนี้ นะครับ ก็คือ เทคนิคเนี่ยมันไม่สามารถเทคนิคที่จะพูดวันนี้มันมันไม่สามารถที่จะเอาไปใช้กับในส่วนของ ระบบไฮโดรโปนิกหรือระบบที่ปลูกแบบ substrate ได้ หรือได้ก็ได้ไม่มากนะครับเพื่อนๆนะฮะการแนะนำของผมเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงประเด็นสำหรับ คนอื่นๆที่ที่มีวิธีการปลูกที่แตกต่างออกไปนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยของผมเนี่ยก็คือปลูกลงดินนะครับ ปลูกลงดินก็บอกไปแล้วนะครับว่ามันมีความต่างกันอีกว่าเราจะวินิจฉัย ต้นไม้ของเรายังไง เพราะมันเป็นคนละสายพันธุ์ถูกไหมครับ ผิวเรียบผิว อ่าผิวเรียบ ผิวตะข่ายนะแล้วก็เรื่องของพันหนักพันเบาอะไรเงี้ยอายุการเก็บเกี่ยวนะครับ มันก็ต่างกัน แต่ของผมเนี่ยวันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ผมปลูกอยู่ก็คือสายพันธุ์ที่เป็นผิวเรียบสีเหลืองนี่ฮะ อ่าเป็นสายพันธุ์ที่ ผิวเรียบสีเหลืองนะครับ ทีนี้ เรามาเข้าเรื่องจริง ๆ กันแล้วนะครับ โอ้ยเมื่อย คือ วันนี้ผมจะมามาพูดถึงว่าผมเนี่ย จะ งดน้ำเพื่อทำให้มันหวาน อย่างที่บอกไปตอนแรกก็คือเราสามารถใส่ปุ๋ยหวานที่ที่รากได้ เราสามารถพ่นที่ใบได้นะครับ เราสามารถเอาเคมีตัวอื่นๆ มาพ่นเพื่อทำให้มันหวานทำให้มันอะไรได้ แต่ เวลาที่เราใส่ไปมากๆเนี่ย หรือเราใส่ไปแล้วเนี่ย สมมุติเราใส่ราก นะครับ รากเนี่ยมันไม่สามารถดูดซึมแล้วก็ เอามาใช้ประโยชน์ได้ ได้ดีมากนัก เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง พ่นช่วย พอพ่นช่วยปุ๊บนะใบก็จะมีปัญหานะฮะเวลาที่เราพ่นปุ๋ยปุ๋ยทำให้มันหวานเนี่ยนะครับ ก็คือทางเคมีเนี่ย มันก็จะทำให้ใบมีปัญหา พอใบมีปัญหาปุ๊บ มันก็จะมีมีผลทั้งต้นเลย รวมถึงรากด้วยนะครับ เวลาที่เรา อ่าราดโคนอ่าถ้าเราผสมไม่ดีผสมมากเกินไป มันก็ ทำให้รากมีปัญหา สุดท้ายลำต้นและรากก็มีปัญหาเราใส่มากไม่ได้ ผมสรุปว่าเราทำหวานโดยวิธีการ ให้ทางรากแล้วก็ทางใบเนี่ยมากไม่ได้ แต่สิ่งที่มันจะช่วย ในการทำให้ต้นไม้หวานมากที่สุด ผมคิดว่า น่าจะมีเปอร์เซ็นต์การช่วยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของการงดน้ำนี่ผมบอกแล้วนะครับว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเก็บวันไหนสมมุติสมมุติ เราอายุอายุการเก็บเกี่ยวของมันตั้งแต่ผสมเกสรสามสิบวันนะครับ สมมุติเฉยๆสามสิบวัน เราจะพยายามงดน้ำมันเนี่ย เหลืออีกสิบวัน เหลืออีกสิบวันเนี่ยผมจะงดน้ำงดอย่างไรวิธีการของผมก็คือว่า เอ่อ สิบวันสุดท้ายเนี่ยครับสมมุติว่าผมให้น้ำอยู่ วันละสิบนาที โอเคไหมผมจะช่วยในการงดน้ำของมันเนี่ยวันละหนึ่งนาที วันที่เก้าเหลือเก้านาทีวันที่แปดเหลือแปดนาทีวันที่เจ็ดเหลือเจ็ดนาที คือลดลงมาวันละหนึ่งนาที อ่าเรื่อยๆแต่ถ้าเรามองว่า ถ้าเรามองว่าต้นไม้เราลดวันไปสองวันแล้วสองวันแล้วหรือสามวันแล้วเฮ้ยมันมันไม่มีปัญหานะแล้วมันก็ใกล้วันเก็บขึ้นมาเต็มทีแล้ว ผมก็จะเบิ้ล เบิ้ลลงมาเป็นวันละสองนาทีเลย นะครับเป็นแบบนี้จนถึงวันเก็บ ถ้าต้นไม้เราไม่มีปัญหานะแต่ถ้า วันไหนเบิ้ลลงมาสองนาทีลดลงมาสองนาทีแล้วต้นไม้มันโทรมมันเหี่ยว เฮ้ยแลอาการไม่ค่อยดี เราก็ต้องคอยจ้องอ่ะครับต้องคอยจ้องและเราก็จะ ต้องคอยคอยหยอดน้ำช่วงบ่ายๆบ้างอะไรเงี้ยก็คือประมาณสักบ่ายสองอะไรเงี้ยเราก็จะมาเปิด ให้มันได้สักเพิ่มไปสักหนึ่งนาทีอะไรเงี้ยคือช่วงนี้มันเป็นช่วงต้องเฝ้าระวัง แล้วการเฝ้าดูเฝ้าพิจารณามันเป็นช่วงสำคัญเพราะว่ามันจะได้ขายแล้วแต่ <coughs> ถ้าคุณทำไม่หวาน คุณไม่ได้ขายเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำคือเฝ้าระวังเฝ้าดูดูพฤติกรรมของต้นไม้การงดน้ำของคุณต้องเป็นการงดน้ำที่ ดู เฝ้าดูเฝ้าระวังอย่าให้พลาดถ้าพลาดปุ๊บต้นมันเหี่ยวมันตาย ต้นตายก่อนเก็บ ไม่หวานนะครับ หรือหวานก็หวานน้อยมาก นะครับตอนนี้ <coughs> อย่างต้นนี้นี่นะฮะที่ผม จะเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นดูใบใบนี้ไหมฮะใบเนี้ย เดี๋ยวผมจะเด็ดออกไปผมจะอธิบายก่อนใบนี้มันเป็นใบที่ เริ่มเหี่ยวเริ่มเริ่มใกล้ตายแต่ว่าใบของต้นจริงๆอ่ะมันยังสวยอยู่เห็นไหมครับ คือลักษณะของลูกเนี่ยมันจะดึง เรื่องของ น้ำตาลเนี่ยนะฮะมาอยู่ที่ลูก นะครับเพราะต้นเนี้ยผมงดน้ำมาประมาณ สี่ห้า วันแล้ว การงดน้ำคือการ อ่าอะไรแกล้งต้นไม้ให้มันใกล้ตายพอมันแกล้งปุ๊บเนี่ยมันจะส่งสารอาหารหรือส่งความหวานมาอยู่ที่ลูกเพื่อ ลูกเนี้ยมันจะได้ได้ขยายพันธุ์ต่อไปโดย โดยมันจะส่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไว้ที่ลูกนะฮะ มันจะทำให้ทำให้ลูกเนี่ยเจริญอ่ามันจะทำให้ลูกเนี่ย สมบูรณ์มากที่สุดเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะได้เห็นได้ว่าใบที่มันอยู่ที่แขนงเนี่ยมันจะเริ่มซีดเริ่มเซียวเริ่มเหี่ยวเริ่มแห้ง จะมองเห็นได้ชัดว่าลูกเนี้ย หวานแน่ๆนะครับเพราะว่าใบมันเริ่มมีอาการที่จะ ทิ้งต้นแล้วนะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้เนี่ยผมจะเด็ดใบให้ดู นี่ครับคือใบอะเนี่ยใบนี้คือใบอยู่ที่ลูกนี่ เห็นไหมฮะความโทรมของใบ ทั้งเหี่ยวทั้งห่อทั้งโทรม นี่ครับ ลักษณะของการที่ มันจะเริ่มสะสมสารอาหารเอาไว้ที่ลูกเริ่มสะสมสารอาหารเอาไว้ที่ลูกเพื่อที่จะต้นมันเตรียมจะตายแล้วนะครับนี่คือพอเราแกล้งมันต้นไม้มันก็จะเริ่มที่จะส่งอาหารทั้งหมดมาไว้ที่ลูก ก่อนตายนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ ลูกของเราเนี่ยเมลอนของเราเนี่ยหวาน นี่คือเทคนิคที่สวนผมทำนะครับแต่ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ไม่สามารถใช้ได้กับสายพันธุ์อื่นๆ ที่ผมไม่รู้จักไม่สามารถใช้ได้กับ สถานที่ที่ มันนอกเหนือจากสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับมันอาจจะอุณหภูมิต่างภาคเหนืออาจจะ หนาวภาคใต้อาจจะมีฝนซึ่งมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องคอยสังเกตสังกาแล้วก็คอยพิจารณาในส่วนของ สวนของเพื่อนๆด้วยแล้วก็พื้นที่ของเพื่อนๆด้วยไม่ใช่ว่าผมบอกว่ารดน้ำ อ่าวันละหนึ่งนาทีมันจะใช้ได้กับทุกสถานที่ไม่ใช่นะครับ นี่คือเทคนิคเพื่อนๆต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับโอเคทีนี้ <coughs> วันนี้ก็คือไหนๆพูดถึงเรื่องความหวานแล้วเนี่ยผมก็เลยจะ นี่ฮะ ผม ผมก็จะมีเครื่องมือในการวัดความหวานด้วยนะครับ นี่คือ นี่คือ มิเตอร์นะครับ มันเป็นมิเตอร์วัดความหวานนะครับ อ่า คือเดี๋ยวอีกไม่เกินห้าวัน ผมจะใช้มิเตอร์ตัวนี้วัดความหวานนะครับความหวานที่เหมาะสมในการที่จะนำไปขายหรือผลผลิตที่ดีเนี่ยเขาจะอยู่ที่ อ่าสิบสาม บลิกขึ้นไปนะครับสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก บลิกขึ้นไปนะครับ ก็เดี๋ยว อีกประมาณ สี่ห้า วันเดี๋ยวผมจะมาวัดความหวานให้ดูนะครับในเป็นคลิปต่อไปนะครับโอเคถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมพูดหลายครั้งนะครับว่าการเสนอคลิปใน YouTube ของผมเนี่ยถ้ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเป็นประโยชน์กับคนอื่นนะครับช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเกษตรcovidด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook Fanpage นะครับเกษตร newnormal นะซึ่งผมจะลงเป็นประจำให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าผมทำเกษตรอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้เกษตรcovidก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ